สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่ามากมายนะคะ ควันหลงเก็บตกค่ะ เก็บตกเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อะไรครูชุ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราใช่ไหมคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้มีการเลี้ยงนะคะ เลี้ยงโอ้โหนะคะ พนักงานนะคะ เรียกง่ายๆนะคะ เหมือนกับบริษัทบริษัทหนึ่งเลยค่ะอุ้ยผู้คนมากมายนะคะ โดยบอสโจผู้บริหารนะคะ ได้มีการเลี้ยงนะคะ เลี้ยงหางเครื่องนะคะ ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคอนวอยนักดนตรีนักร้องนะคะบอสโจนะคะเลี้ยงเต็มที่สนุกสนานกันเต็มที่เมื่อคืนนี้ อุ๋งอิงของเราก็สุดยอดนะคะ มีการนะคะ ไปบอกพ่อโจขออนุญาตเอารถแห่นะคะ มาเล่นนะคะ ตอนแรกมีแค่อิเล็กโทรนนะคะ น้องกลัวว่าจะไม่สนุกใช่ไหมคะ ขออนุญาตพ่อโจเอารถแห่มา โอ้โหเท่านั้นละค่ะ น้องก็ขึ้นไปร้องเพลงอย่างสนุกสนานน่ารักมากๆทุกคนเลยนะคะ มีการจับรางวัลกันตั้งแต่รางวัลใหญ่จนถึงรางวัลเล็ก แต่ดูแล้วได้แทบทุกคนนะคะ เห็นแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ สนุกสนานกันเต็มที่ พอมีรถแห่นะคะ น้องอุ๋งอิงของเราก็ขึ้นไปร้องนะคะ บนรถแห่เสร็จแล้วไม่พอให้พ่อเอกมาร้องด้วยพ่อเอกก็ร้องบนรถแห่เลยนะคะ เป็นครั้งแรก จากนั้นนะคะครูหมอนอิงนะคะครูหมอนอิงก็ไปร้องอีกนะคะ แล้วก็มีการเซอร์ไพรส์นะคะ โอ้โหเซอร์ไพรส์กับบอสโจนะคะเขาเรียกว่าออนเงินออนไลน์ไปให้กับพี่หมอนอิง ในฐานะเป็นผู้ดูแลน้องอุ๋งอิง สุดยอดมากเลยนะคะบอสโจนะคะ และก็มีการแจกรางวัลนะคะ โดยการจับฉลาก และก็มีเรื่องบังเอิญอีกนะคะ น้องอุ๋งอิงจับได้พ่อนนท์นะคะพ่อนนท์บอกอยู่มาไม่เคยเลยนะคะ ไม่เคยจับได้หรอกค่ะ เพราะเป็นผู้บริหารนะคะ แต่น้องอุ๋งอิงนะคะ ดันไปได้กับพ่อนนท์นะคะ โอ้โห น้องให้เท่าไหร่น้องให้ 3,000 นะคะพ่อนนท์ให้อะไรให้ 2,000 รวมเป็น 5,000 แต่จับได้พ่อนนท์พ่อนนท์ก็เลยสละสิทธิ์นะคะ แล้วก็ให้จับใหม่สุดยอดมาแล้วค่ะ ส่วนบนเวทีในรถแห่ น้องของเราก็สุดยอดนะคะ เขาให้มาลัยอีกแล้วนะคะ มาลัยติ๊บนะคะ โดยวงสาวน้อยแล้วค่ะให้นะคะ แต่น้องเขาไม่เอาหรอกค่ะ เอาไปใส่กล่อง โอ้ยน่ารักไหมล่ะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้สนุกสนานกันเต็มที่ เต้นกันสุดเหวี่ยง กินอาหารโต๊ะจีนนะคะ จากนั้นก็แต่งตัวเขาเรียกว่าแฟนซีต่างๆเลยนะคะ มาในลุคแต่ละลุคนะคะ นี่ครูชูมาเล่าเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ของเมื่อคืนนี้นะคะก็ happy กันไปละค่ะ สนุกสนานกันเต็มที่บอสโจก็แจกทอง แจกเงินนะคะ ให้แทบทุกคนเลยนะคะ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในการเลี้ยงปิดฤดูกาลนะคะ <laughs> เราพบกันใหม่นะคะ รู้สึกว่าวันที่นะคะ 31 สิงหาของเดือนสิงหาแล้วพบกัน แต่ช่วงนี้นะคะ อีหลาของเราก็อยู่บ้านพักผ่อนเดี๋ยวก็จะไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องขายอ้อนะคะ แล้วก็มีเรื่องเมาส์มอยอีกนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ เกิดปาฏิหาริย์อะไรอีกครูชุ อ๋อ ได้มีนะคะ เขาเรียกว่านะคะ คนที่อยู่วงสาวน้อยละค่ะทำสร้อยข้อมือหล่นหาย ก็หากันนะคะ ช่วยกันหาไม่เจอทำไมก็ไม่เจอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห อะไรจะปาฏิหาริย์ขนาดนั้นนะคะ เป็นความเชื่อของบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พ่อกรรชัยนะคะ ก็ได้พูดว่า โอมเพียง โอมเพียง อุ๋งอิง อุ๋งอิง ขอให้หาเจอ โอมเพียง อุ๋งอิง อุ๋งอิง ขอให้หาเจอ ว่าคาถาอีลาอุ๋งอิง จากนั้น ก็ป๋อมแปมเดินไปที่สนามหญ้า ก็ช่วยกันหา พ่อกรรชัยก็หา ทุกคนก็หา จนกระทั่งเอาที่ไดหญ้านะคะ มาสมมุติว่าถ้าเป็นเหรียญก็จะดัง ถ้าเกิดโดนวัตถุต่างๆ เป็นเหรียญอะไรอย่างเงี้ย พวกโลหะมันก็จะดัง ก็ไม่เจอนะคะ จนกระทั่งพูดถึงคาถาน้องอุ๋งอิงเท่านั้นล่ะค่ะ ป๋อมแปมก็เดินไปที่สนามหญ้าที่เดิมนะคะ แล้วก็พร้อมกับคนที่กำลังหาอยู่นะคะ ป๋อมแปมเจอค่ะ โอ้โห เจอสร้อยข้อมือนะคะ เขาบอกว่าเกือบครึ่งแสนนะคะ เส้นนี้นะคะ เพราะบางคนเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะ บางคนก็เห็นว่ามันไม่ใช่แบบ สร้อยข้อมือทองอร่ามใช่ไหมคะ แต่เป็นสร้อยข้อมือแบบสั่งทำนะคะ สวยมากเลยนะคะ เหมือนเรทนะคะ เหมือนเลท แล้วก็เป็นสร้อยข้อมือที่สั่งทำสวย เกือบครึ่งแสนนะคะ เขาเรียกว่าเจ้าของก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่น้องปอมแปมเจอ แล้วก็ได้เอามาคืนนะคะ โอ้ยสุดยอดมาก น่ารัก น่ารักเลยนะคะ เขาเรียกว่านะคะคาถาน้องอุ๋งอิงก็ได้ผลนะคะ เจอค่ะ เจอ ก็เลยเอามาคืนเจ้าของ เจ้าของก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ เนี่ยแหละครูชุก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะ แล้วก็อีลาของเราอยู่บ้านนะคะ ก็มีนะคะ เขาเรียกว่า FC พ่อพ่อแม่แม่ก็ไปหานะคะ ไปหาแล้วก็บอกอุ๋งอิงซื้อเสื้อ อุ๋งอิงก็เซ็นให้นะคะ จากนั้นนะคะก็บอกว่าอีลาช่วยแม่ทีเธอะให้ขายที่ได้ให้ขายบ้านได้นะคะ บอกแม่ก็ไม่มีเงินแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอให้ขายได้นะ ก็ขอพรจากอีหลานะคะ โอ้โหบ้านตั้งราคา 21 ล้านนะคะ แล้วก็แซวกันว่า อ้าว ถ้าพระเอกซื้อรถให้เหลือ 20 ล้าน ก็เลยแซวกัน พระเอกบอกว่า โอ๊ย ถูก2ใบยังไม่คุ้มเลย ต้องถูก5ใบถึงจะคุ้ม ก็ <laughs> เลยหัวเราะกันนะคะ แล้วน้องเนี่ยก็เขาบอกว่าขอจับมือน้องหน่อยมือหมานมือหมานมือโชคมือโชคน้องก็ให้จับเสร็จแล้วนะคะเขาจับเสร็จใช่ไหมคะเขาจะเอามือเนี่ยค่ะไปลูบหัวนะคะแบบเอาไปหอมนะคะแล้วก็ลูบหัวน้องบอกยายายาน้องเนี่ยโอ้โหยอมรับเลยนะคะว่าไอ้ยายาเนี่ยอะไรไหมคะไม่อยากให้ผู้ใหญ่กว่าทำแบบนั้นนะมันดูไม่ดีอีหลาบอกอย่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้น่ารักมากๆเลยค่ะอุ๋งอิ๋งนะคะก็คือว่าพ่อพ่อแม่แม่นะคะเอามือมาแล้วก็ก้มกราบอุ๋งอิ๋งนะคะก้มกราบอุ๋งอิ๋งแล้วก็เอามาแขนมาดมค่ะนั่นแหละค่ะน้องก็บอกอย่าทำแบบนี้มันบาปโอ้น่ารักมากเลยค่ะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะสุดยอดเลยนะคะนี่แหละค่ะครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะโอ้โหและอะไรอีกครูชุเล่ามาเล่ามาโอ้สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะคะมากมายเลยนะคะนั่นแหละค่ะกาแฟแก้วละ300,000ก็กลายเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าใช่ไหมคะครูชุก็ได้พูดไปแล้วตามคลิปต่างๆของครูชุนะคะ3003นะคะกาแฟแก้วละ300,000ครูชุยังบอกเลยว่า3003มาแน่นอนแล้วก็มาจริงๆนะคะก็กลายเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะคะครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ฟังนะคะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับกีฬาของเราด้วยในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อช่วงนี้ก็จะกำกับหมายถึงว่าน้องก็ต้องไปนะคะแสดงภาพยนตร์นะคะกับบอสโจนะคะก็มีวันว่างว่าง บางวันก็ว่างบางวันก็ไม่ว่างนะคะช่วงนี้ก็ไปถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะเรื่องขายอ้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะครูชุก็มีเรื่องเม้ามอยมากมายเลยนะคะครูชุก็จะนำความเคลื่อนไหวของกีฬาน้อยอุ๋งอิ๋งนางฟ้าตัวน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะครูชุก็นี่แหละค่ะมาเม้ามอยต่างๆนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปครูชุก็จะมาเล่าให้ฟังอีกว่าเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นอีกนะคะคลิปนี้ก็ครูชุก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ